ห้า วิธีการทำงานอย่างมีสมาธิท่ามกลางเสียงดังรบกวนในที่ทำงาน จะว่าไปแล้วปัญหาเล็กๆแต่เป็นเรื่องใหญ่ ในวันที่ต้องตั้งใจทำงาน หรือในวันที่มีงานต้องรีบจัดการ ปัญหานั้นคงหนีไม่พ้นเรื่องเสียงดังรบกวนจากเพื่อนร่วมงานที่ดังเกินไป หากคุณเป็นคนหนึ่งที่ประสบปัญหาเหล่านี้อยู่ เรามีห้าวิธีทำงานอย่างมีสมาธิท่ามกลางเสียงรบกวนมาให้ฟังครับ หนึ่ง เดินเล่น อาจเป็นวิธีที่ดูชิลแต่ช่วยได้ เพราะเมื่อคุณรู้สึกว่ารอบข้างเสียงดังรบกวน แสดงว่าสภาวะทางอารมณ์ของคุณตอนนั้นอ่อนไหว ลองออกมาจากบรรยากาศตรงนั้นแล้วเดินเล่นสักพัก เพื่อปรับอารมณ์และดึงสมาธิกลับมา อาจดื่มน้ำเย็นๆหรือกาแฟสักแก้ว ก็เป็นวิธีการที่ไม่เลวเลยทีเดียว สอง ใช้เวลาสักพักเพื่อปรับให้สมองพร้อมทำงาน เป็นเรื่องยากอยู่แล้วที่จะเปลี่ยนโหมดจากการใช้ชีวิตธรรมดามาเป็นการทำงานอย่างตั้งใจ โดยมีเสียงรอบข้างรบกวนสมาธิแบบขั้นสุด ดังนั้นคุณควรให้เวลากับสมองคุณได้เปลี่ยนโหมดสักหน่อย ลองเริ่มต้นการสร้างสมาธิให้กับตนเอง ด้วยการจัดระเบียบจัดโต๊ะทำงานให้โล่ง เปิดเสียงเตือนโทรศัพท์มือถือของคุณ แล้วเรียงระดับความสำคัญของงานที่จำเป็น เป็นข้อๆ พอสมาธิเราเริ่มนิ่ง สมองเราก็จะพร้อมมากขึ้น จุดโฟกัสของคุณก็จะพุ่งไปที่งานได้อย่างอัตโนมัติ สาม ใส่หูฟัง เพียงแค่หาหูฟังมาครอบหูที่ดีๆสักชิ้น เท่านี้ก็สามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างออกไป การฟังเพลงตอนทำงานไม่ใช่แค่ช่วยผ่อนคลาย แต่ยังช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้ด้วย ถ้าเลือกฟังเพลงให้ถูกแนว โดยการศึกษาล่าสุดจากมหาวิทยาลัยเบอร์มิงแฮม ประเทศอังกฤษพบว่าการฟังเพลงมีผลดีต่อประสิทธิภาพการทำงาน ยิ่งถ้าเป็นงานที่ต้องทำซ้ำๆเป็นกิจวัตร อย่างเช่นการเช็คอีเมลและการคีย์ข้อมูล สี่ หยุดปัญหาที่ต้นเหตุของเสียงรบกวนนั้น วิธีที่ใสซื่อที่สุดคือบอกทุกคนในตอนเช้าก่อนเริ่มงานว่า วันนี้มีงานที่ต้องรีบส่ง ดักทางต้นตอของปัญหาเสียงรบกวนไว้ก่อน แต่ถ้าบอกล่วงหน้าแก่เพื่อนร่วมงานแล้วไม่ทัน ก็ลองทำหลายๆข้อที่เราแนะนำมาแล้ว ถ้ามันไม่ได้จริงๆ ก็บอกเพื่อนร่วมงานตรงๆเลยดีกว่า แต่ต้องบอกด้วยความใจเย็น ควบคุมน้ำเสียงและสีหน้าให้ปกติ ห้า หาที่เงียบ วิธีที่ง่ายที่สุดคือปิดประตูห้อง ความเงียบก็จะกลับคืนมา แต่มันคงเป็นเรื่องยากหากว่าคุณนั่งอยู่ในออฟฟิศที่เป็นโต๊ะทำงานของคุณที่ถูกกั้นเป็นล็อกๆ ถึงจะมีพื้นที่ส่วนตัวแต่เสียงรบกวนทำให้ไม่สามารถมีพื้นที่ส่วนตัวอีกต่อไป การหามุมเงียบๆอาจดูเป็นการแก้ปัญหาที่ดีที่สุด ถ้าในออฟฟิศของคุณมีมุมว่างและสงบ พร้อมจะให้คุณใช้เป็นโต๊ะทำงานชั่วคราว ก็ย้ายไปตรงนั้นและนั่งทำงานให้สำเร็จ ขอบคุณครับ